ก่อนที่จะไปดูคลิปกันช่วยคอมเมนต์บอกพี่แป้งทีว่าเมื่อวานมีน้องๆคนไหนได้ทรงผมสีดำส้มจากที่พี่แป้งสอนบ้าง คอมเมนต์เลย และนี่นะคะจะเป็นทรงผมใหม่ที่เขากำลังจะเอามาแจกนะคะน้องๆเป็นผมสีชมพูบอลแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับของเมื่อวานเลยค่ะน้องๆแต่พี่แป้งมีเคล็ดลับที่จะบอกน้องๆอย่างหนึ่งและทำตามพี่เลยนะคะ ทรงผมนี้แจก 3,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกัน เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะมันคล้ายๆกับของเมื่อวานเลยนะคะอาจจะมีอัปเดตอะไรบ้าง ซึ่งหาก quest เข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นด้านบนด้านซ้ายมือเหมือนกับเมื่อวานเลยค่ะน้องๆ ซึ่งพี่แป้งขอแนะนำน้องๆอย่างหนึ่งนะคะ คือให้น้องๆเนี่ยเปิดเซิร์ฟวีรอไว้เลยนะคะเซิร์ฟวีเนี่ยเปิดฟรีไม่ต้องห่วงนะคะ หากวิธีการรับมันทำแบบเมื่อวานอีกเซิร์ฟวีจะสามารถทำได้ก่อนเพราะเซิร์ฟรวมมันชอบ bug ค่ะทุกคน ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการกดไลค์หรือเข้ากลุ่มนะคะพี่วานพี่แป้งแจ้งในปักหมุดไปแล้วนะคะ หากมันเป็นเหมือนเมื่อวานที่เขาเนี่ยให้เราตามหาทรงผม 25 ทรงนะคะน้องๆที่มันเหมือนกับที่เขาแจกเนี่ยมันก็จะง่ายค่ะไม่ยาก แต่ตอนนี้พี่แป้งดูแล้วอัปเดตเนี่ยมันยังไม่แจกนะคะน้องๆ ซึ่งพี่แป้งกลัวว่าพอมันบอกล่วงหน้าแบบนี้เนี่ยมันจะเสร็จไอ้หลังก่อนไง หากมันไม่แจกวันนี้นะคะ มันก็ต้องแจกพรุ่งนี้ตอนตี 5นะคะ ในเวลาเดิมของเมื่อวานเลย พี่แป้งกลัวว่าน้องๆจะมาทำหรือจะมารับกันไม่ทันนะคะ หากมันมาวันนี้เนี่ยเราคลิปพี่แป้งไม่แจ้งเตือนแนะนำให้เข้า Discord ของพี่แป้งนะคะ หรือดูคลิปพี่แป้งทุกครึ่งชั่วโมงหรือ 15 นาที เข้ามาใน YouTube ของพี่นะคะ เพราะพี่ลงคลิปถี่มากๆเลย ไม่อยากให้น้องๆคนไทยหรือ FC ของพี่แป้งชมพลาดโอกาสที่จะได้รับทรงผมทรงนี้ รอดูได้เลยค่ะว่ามาเมื่อไหร่ พี่จะรีบมาแจ้งน้องๆให้ทันทีเลย